นะราศีธนูครับอาจารย์
ครับ ราศีธนู คน ครึ่งคนครึ่งสัตว์
ฮะ
ข้างล่างสี่ขาข้างบนเป็นรูปคนกำลังโกงธนู เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะ
ครับ
ฮะ
ตลอดเวลา
ครับ
ปีนี้โลกาวินาศอยู่ที่บ้าน
เป็น
นะ โลกาอยู่ที่บ้านมีความหวั่นหวั่นความเร้นลับ
ฮะ
อะไรบางอย่าง วันที่ พระเกศเข้า
4 ตุลาคม
4 ตุลาคมมีพระเกศเข้ามาที่บ้าน
ครับ
ทำให้เจ้าชะตาน่ะ เซนส์ลางสังหรณ์สัมผัสที่6ดีอะไรดี
ฮะ
หรือมีโอกาสไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้ ตัวเองเป็นไงครับ
ตัวเองก็ยังเป็นเกษตรอยู่ไง
ตัวเองไปอยู่ในเรือนที่ 4กำลังอะไรพักอยู่
ครับ อ่า
นะตัวเองพักอยู่ นะครับตัวเองพัก เดินถอยหลังอยู่อะไรอยู่
ฮะ
ตอนนี้ไปถอยอยู่ที่ไหนตอนนี้ถอยอยู่ที่เลิก26ระหว่างอาทิตย์ นี่ระหว่างโลกสุดท้ายเลิกที่26ตัวนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ระหว่างอาทิตย์เห็นไหม
ฮะ
โดนอะไรโดนพิษนาคอยู่
อ๋อ
มันก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ย อยากกระทำการอะไรดีเห็นไหมไปอยู่ในเรือนที่4เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องหลักทรัพย์ ดาวกำลังถอยหลัง เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องหลักทรัพย์ ก็ไอ้ข้อดีก็คือถอยมา เพื่อจะทำให้สำเร็จเพื่อจะมาตกแต่งเพื่อจะมาอะไรเพื่อจะมาทาสี
มาเก็บของอ่ะ
แล้วเก็บรายละเอียดอะไรทำนองนั้น
มาเก็บรายละเอียดครับ
ไอ้ส่วนเสียก็คืออะไรส่วนเสียก็คือว่าดาวตัวนี้ไม่เดินผิดปกติความเสีย นะครับก็ต้องรอคอยในทำนอง
ถึงวันที่24
นะ
ถึงวันที่23ก็จะกลับมามนแล้ว ฮะก็จะไม่เดินถอยหลังแล้ว
ถึงวันที่23เดือนอะไร
เดือนพฤศจิกายน
ดาวพฤหัสตัวนี้คือดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเจ้าชะตาเนี่ยตั้งแต่29กรกฎาคมถึง23พฤศจิกายน117วันตัวนี้เดินผิดปกติอยู่
ครับ ครับ
และตอนนี้มาอยู่ในลูกสุดท้าย ของเลิกราชาที่26ด้วย
ฮะ ครับ
แล้วหลังจากนี้เป็นไงหลังจาก23พฤศจิกายนแล้ว24พฤศจิกาถึง8ธันวา
มน
ม
ครับ
นก็คือว่า อยู่เฉยๆไม่ทำงาน
ตั้งรับตั้งรับ
นะ 21 เมษาย
พอ21 เมษา
นปี66เวลา 5:56
หนีออกจากบ้าน
ผลัดเขานี่ นี่นะไอ้นี่คร่าวๆให้ดูงี้นะ
ไป ครับ
คร่าวๆดูเอาละตอนเดี๋ยวค่อยบอกว่าเอาตอนนี้ก่อน
เอาตอนนี้ก่อนเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนมีอะไรเด็ดๆบ้าง
เดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ดาวที่จะเดินเป็นรอบเดือนสุดท้ายคือวันที่23
ครับ
ก็ ทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไงก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยลอยนิดหนึ่ง ลอยนิดหนึ่ง
รออีกนิดเดียวเพราะจริงๆรอมาตั้งนานแล้วนะ รอไอ้ช่วงที่รอยังไม่ค่อยมีความหวังเนี่ยยังรอได้เลย
ครับ
นี่เหลืออีกถึงแค่วันที่ 23นะ23
ครับ
ตุลาคมเท่านั้นเองก็พ้นแหละ
แต่ยังไงก็ตามยังยืนยันได้อยู่ข้อหนึ่งว่า
ครับ
พระราชสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามจะเจริญยิ่งยศแห่ หากว่าต่ำต้อยยศนั้นเสมอผมก็ยังไงก็ยังมีความหอม
ครับ
เป็นปฐมเกณฑ์
ยังไงเสน่ห์ก็ยังเย้ายวน
ยังมีเสน่ห์
ไปที่ไหนใครก็รักอยู่ดี
ครับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในงานนี่
ครับ
ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่อะไรอยู่นะฮะ
ฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
เห็นไหมว่าดาวการเงินไปเกษตรแต่ถอยหลังเข้ามาตั้งแต่
ครับ
เนี่ยตั้งแต่ไอ้ที่ว่าพระเสาร์เข้ามาเนี่ยตั้งแต่16 กรกฎาคม12 กรกฎาคมเนี่ย
ฮะ
เวลาพระเสาร์เข้ามาตรงเนี้ย ไอ้พระจันทร์ดวงเมืองอยู่ตรงนี้
ครับ
เป็นไงประชาชนที่ทุกข์มาก คือทุกข์เสียจนไม่รู้จะทุกข์ยังไง
ร้องไม่ออก
นะประชาชนที่ทุกข์มาก
ครับ
นะประชาชนทุกคนแหงไอ้แรงแค้นลำบากนี่ประชาชนนี่ประชาชนประเทศไทยนะ
ลำบากแต่ไม่แรงแค้นดิน้ำท่วมเลย
อ๋ อ แรงแค้นอดอยาก
อดอยากไง
ไม่มีกินไงอดอยาก
นะไม่แล้งแล้วโอ้โหตกหนัก มรสุมมา20 ลูกนะ
แล้วก็ ดาวการเงินเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้
ฮะ
นี่อยู่ในนี้อยู่ในภพอะไร ภพสุภะ
พบสุภะ
ก็อยู่อย่างเงี้ย นะ ไปเท่าไหร่ ไปจนถึงวันที่
24 ตุลานี่ก็
24 ตุลาคม
ไม่ ก็เนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็จะไม่เดินผิดปกติแล้ว
23 ถึงวันที่23 ตุลาคม
23 ตุลาเนี่ย
เวลา24 ตุลาคมปุ๊บก็
มน
ไอ้ดาวการเงินตัวเนี้ยม
ครับ
นก็รอคอยเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
มนถึงวันที่6 พฤศจิกาเท่านั้นครับ
มนถึง6นะ
ฮะ
แล้วก็ ไอ้ตอนที่มนเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตอนที่มนเนี่ยไปอยู่ในเขตอะไร เขตเทสาตีเลิก
โอ้โหเที่ยวระเบิด
เหรอไปอยู่ในเขตเทสาตีแล้วก็ มันก็การเงินเนี่ยมันก็ต้องเป็นไงถ้าเราจะไปเอาเงินมันต้องเอาเงินต่างชาติต่างศาสนา
โดนพิษ
หรือไปเอาเงินอะไรไปเอาเงินกับ
ทางไกลหน่อย
คนพลุกพล่าน
ครับ
นี่นะฮะถ้าเราจะไปหาเงินต้องหาอย่างนี้แต่ไงก็ตามเนี่ยดาวการเงินเนี่ยไปโดนอะไรโดนพิษสุนัขอยู่
โดนทั้งคู่อ่ะเนี่ยคู่เนี้ยโดนหมดเนี่ย
อ่า อ่า
คู่เนี้ยอยู่ด้วยกันด้วยในราศีสุภะเนี่ย
อ่า อ่า
ฮะ
โดนพิษ
ครับ
โดนพิษก็ชีวิตก็เหนื่อยนะครับลำบากอะไรทำนองครับอันนี้
ไม่ได้ดั่งใจนะฮะไม่ได้ดั่งใจ
เพราะดาวการเงินเนี่ย
ครับ
แต่ยังไงก็ตามหลังจาก24 ตุลาคมไปแล้วเนี่ย ก็ต้องดีขึ้น
ดีขึ้น
เรื่องการเงินต้องดีขึ้นนะครับอันนี้
ครับ นะสำหรับคนราศีธนูนี่การเงินจะดีขึ้นนะฮะ อาจจะเห็นได้ชัดก็ได้นะเพราะว่าดาวมันดวงใหญ่ไงแล้วเป็นเกษตรด้วยนะครับนะฮะ
ครับ
อิทธิพลมาก
ไอ้ทีเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
การงานกับดาวคู่ครองตัวนี้ดาวตัวเดียวกัน คือดาวพระพุธ
ดาวพระพุธ
พระพุธเปิดศักราชมานี่ก็
ดับมาเลย
นะครับ
อ๋อไม่ดับ
ดับ
ดับมาเลยดับมาตั้งแต่วันที่1
ดาวพุธที่ดับ
ฮะ
นะครับ ดับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่ 18 วัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ เจ้าชะตาเรื่องเกี่ยวกับคู่ เรื่องเกี่ยวกับอะไร
เงิน
เรื่องเกี่ยวกับคู่
เอ้ยคู่งาน
กับการงานเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรค
ครับ
เพราะดาวตัวเนี้ย ไม่ได้พักนะ
ฮะ
เป็นดาวที่ดับ
ครับ
ดาวดับกับดาวพักไม่เหมือนกัน ดาวพักนี่ยังเป็นถึงว่ายังมีการเดิน
ยังหาอะไรได้บ้าง
ยังเดินแต่ดับนี่คือไม่มีกำลังเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ไม่มีกำลังไม่มีกำลังเครื่องเลยอะไรเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ไอ้มันจะมีอยู่ตอนหนึ่ง ที่ว่าดาวการงานกับดาวอะไรกับคู่เนี่ย
ครับ
มันอยู่สภาวะอย่างนี้ หมายถึงอะไร
13วันที่
13ไปแล้วนี่มันเกิดการขัดแย้ง
13 พฤศจิกายน ครับ
เกิดการขัดแย้งวิวาทวิวาท
ฮะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในดีมี
ในร้ายมีดี
ในดีมีร้ายในร้ายมีเสียหรืออะไรกันน่ะ
ครับ
ไอ้ดาว พุธตัวเนี้ย การงานกับดาวคู่ตัวเนี้ย ก็ยังมีข้อดีก็คือว่ามาอยู่กับพระศุกร์ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไร มีคนช่วย แล้วก็ไปตีโกกับดาวพฤหัส
ครับ
กับตัวเองนั่นแหละ
ครับ
มันยังไงมันก็ยังมีคนอะไร
มีคนมาช่วยเหลือคนมาสงเคราะห์
มีคนผลักดันเบื้องหลังเพราะอยู่ข้างหลังลัคนาก็เป็นการผลักดันเบื้องหลังนั่นเอง
ครับ
นี่นะ ยังไงก็ตามเจ้าชะตาเนี่ยมีพระเกศอยู่ นะ จะถูกจะแพงแทงก้าวเข้าไว้ นี่หวยนะ2 เดือนนะ
<laughs> มาตลอดนะ
นี่แทงไว้นะอันนี้จะถูกจะแพงแทงก้าวเข้าไว้อันนี้เราเฉพาะราศีธนูนะ
ครับ
ราศีอื่นไปแทงไม่ถูกนะ
ต้องราศีนี้นะ
แต่ราศีนี้
อยู่ถึงวันที่29ตุลา
อ่ะ29 ตุลา
29พฤศจิกาอยู่ถึง29พฤศจิกา
นะครับก็อยู่เต็มๆอ่ะนะฮะ
อยู่เต็มเดือนเลย
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
ก็แปลว่ามีพระคุ้มครองไปตลอด
ครับ
นะครับ การเงินไปแล้วการงานไปแล้วตัวเองไปแล้วนะมีอะไรก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วนแล้ว
ก็มีข้อดีข้อหนึ่ง
ข้อไหน นี่
ในเรือนปุตตะมีจันเพ็ญ
อ๋อ
ฟุกได้
นะ
มีฟุกได้
ครับ
ฟุกเรื่องอะไร
ฟุกเรื่อง
ก็ฟุก เรื่องอะไรก็ฟุกได้ทั้งนั้นนะครับ
ก็มันราหูอะนะฟุกเรื่องอะไรก็โอ้โหมันเกิดขึ้นไปได้ทุกอย่าง
นะ สมาธิดึงได้อะไรได้กัน
เพราะราหูตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ดังนั้นเนี่ยไปเพ่นที่นั่นด้วยก็แปลว่ามีโอกาสฟุกใหญ่ๆนะครับไม่ฟุกเล็กๆอุ้ย
มีลูกได้ด้วย ก็มีลูกได้
พูดง่ายๆก็จริงๆแล้วเขาก็ดีมากนะดาวใหญ่ๆของเขาเป็นเกษตรหมดเลยนะ นะครับ